นี่คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านนะคะ คืนวันอาทิตย์แบบนี้เขาพาเราลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องอะไร ที่ไหนและน่าสนใจอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยนะคะป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay. Yeah.
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาอำเภอจังหารเป็นหนึ่งในโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันนี้นะครับเม็ดพันธุ์ผักพระราชทานได้เดินทางมาถึงแล้วพลตรีวรเชษฐ์วัชนะนรเศรษฐ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเม็ดพันธุ์ผักโดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาเกษตรอำเภอจังหารผู้แทนศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดร้อยเอ็ดประมงอำเภอจังหารร่วมพิธีจากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบก 27 ได้ร่วมปล่อยปลานิลจิตรลดาและปลาสร้อยขาวจำนวน 10,000 ตัวมอบไว้บอร์ดจำนวน 20 บอร์ดให้กับโรงเรียนที่ชำรุดอันเนื่องมาจากประสบอุทกภัยเพื่อให้เปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติต่อไปครับ เนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ประจำปี 2565 ที่อนุสรณ์สถานหน่วยผสมพลเรือนตำรวจทหารอาสาสมัครประชาชนหรือพตท 1718 ตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้จัดกองทหารหารเกียรติยศเชิดชูเกียรติสดุดีวีรชนผู้กล้าและเหล่าทหารผ่านศึกที่ทำความดีปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์พันเอกอุทัยลินเนตรผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 21 เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาลำลึกถึงวีรกรรมของทหารหารพร้อมกันนี้สัญญานามนะครับดอกไม้เหล็กทหารพรานหญิงกรมทหารพรานที่ 21 เดินเท้าเชิญชวนสั่งซื้อดอกป๊อปปี้และผลิตภัณฑ์ตามช่องทางออนไลน์ทหารผ่านศึกสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวไทยทั้งหลายสละทรัพย์เพียงละเล็กละน้อยเพื่อหารายได้สมทบทุนสงเคราะห์ครอบครัวทหารตำรวจพลเรือนและอาสาสมัครครับผม
Okay.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลเปิดการแถลงข่าวจัดงานแข่งขันว่าวประเพณีและแสดงว่าวจังหวัดสตูลครั้งที่ 41 ประจำปี 2565 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 กุมภาพันธ์นี้ หลังจากที่งดการจัดงานนี้มา1 ปีเต็มนะครับ ภายในงานมีการโชว์ขึ้นว่าวแฟนซี มีว่าวปลาหมึกยักษ์ ว่าวปลาฉลามยักษ์ และว่าวรูปสัตว์หลากหลายสีสันอย่างสวยงามครับ แต่งานนี้นะครับ งดมหรสพการแสดงดนตรีการแสดงสินค้า เพราะคุมเข้มสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 และโอมิครอน ก็เชิญชวนเที่ยวงานอย่างปลอดภัยกาดไม่ตกคุณค่าของว่าวไทยยังคงอยู่ครับ ก่อนจบก่อนจาก ไปที่จังหวัดชุมพรมีตัวอย่างดีๆของผู้สูงวัยมาฝากครับ คุณย่าส่วนปานสกุลอายุ 84 ปี 7 รอบแล้วนะครับ อยู่ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร บอกว่าลูกๆหลานๆโตๆก็แยกครอบครัวออกไปกันหมดแล้ว ก็ได้มือถือนี่แหละเป็นเพื่อนคลายเหงา เจ้าหลานตัวน้อยก็มาสอนมาสมัครให้เล่น Facebook เล่นไลน์เพื่อจะได้คุยกับลูกหลานเพื่อนฝูงได้แบบไม่เสียค่าโทรศัพท์ แถมยังได้เห็นหน้าเห็นตาด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้คุณย่าส่วนเขาพัฒนาแล้วนะ สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Facebook ต้นไม้อาหารข้าวของเครื่องใช้กระเป๋าเสื้อผ้าไม่ต้องไปตลาดแล้วครับหนำซ้ำคุณย่าส่วนยังต่อยอดขายของออนไลน์ได้อีก ปลูกต้นไม้ก็โพสต์ขายทางออนไลน์ สร้างรายได้เสริมเดือนละนับพันบาทเชียวนะครับ คุณย่าส่วน เดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้มี expert ไปซะแล้ว บอกว่าการขายของออนไลน์ต้องมีความซื่อสัตย์ผู้ซื้อก็ต้องระวังไม่งั้นอาจจะถูกหลอกได้นะครับเจ้านายปูนปูน
Okay.
ภายในซอยชื่นศิลป์ชุมชนซอย 39 ลำลูกกาคลอง 2 ปทุมธานีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเปิดคลินิกพึ่งได้ให้คำปรึกษากฎหมายสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับ
อีกส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ ไม่มีความรู้ความใจทางด้านกฎหมายเพียงพอนะครับ ก็ถูกสังคมถูกอิทธิพลเอารัดเอาเปรียบไม่รู้จะไปพึ่งพาใคร จะไปฟ้องศาลก็เสียเงินเสียทองอะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับ ก็เลยเปิด คลินิกด้านกฎหมาย
เพื่อประชาชนทุกปัญหายินดีให้คำปรึกษาครับ เชื้อราในต้นทุเรียนคอยกวนใจเกษตรกรจังหวัดชุมพรอยู่เรื่อย รองศาสตราจารย์สุวลีจันกระจ่างท้าพิสูจน์สารอินทรีย์ที่มีส่วนช่วยป้องกันและยับยั้งเชื้อราในพืชมาพบกับนายชุติมันนีราเกียรติจิระอาจารย์โชคเกษตรอินทรีย์เต็มร้อยพาจู่โจมเกษตรกรชาวสวนทุเรียนพี่เนนและพี่จอยที่ตำบลเขาทะลุ
กับสวนข้างๆนะครับ สังเกตได้เลย
เป็นเต็มไปหมดเลย
ส่องดูได้ถ่ายไปเลยนะครับท่านส่วนเขาต้นลาสีชมพูเลยเลยครับดูนะสวนข้างๆนะครับ
ต้นเป็นสีชมพูหมดเลย สวนฝั่งนู้นก็เป็น
เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็น
รอบๆเป็นหมดนะดูครับรอบๆเป็นหมดนะครับ
รอบๆเป็นหมดเลย
คือเราใช้ตัวนี้
แต่จอยก็ ไม่รู้นะ แต่พอจอยใช้ตัวนี้ทุเรียนจอยไม่เป็นอ่ะ
มันดีครับ
ที่แจ๊สสวนทุเรียนในตำบลถ้ำสิงห์
ก็7 วันฉีดครั้งระยะแรกนี่5 ต่อไปก็ทิ้งลงมา7ทาร่าเนี่ยครับแก่พวกเชื้อราพวกนี้ได้ดีมากครับ
5วัน
แล้วก็ไม่เป็นพิษต่อร่างกายด้วยครับ
พี่นิยมสวนติดกันก็ใช้พร้อมๆกัน
อ๋อตอนนี้เมื่อก่อนพม่าก็ถางหมดเลยเอาท่อน้ำเลี้ยงหมดเลยเนาะแต่เนี่ยผมเอาใช้เลื่อยเล็กๆขูดแล้วก็มาเจียแล้วก็ใช้
ทาร่าฉีด
ทาร่าฉีด
มันแห้งแล้วครับ
เลย
ปกติพวกนี้จะแห้งยากมาก
ใช่
ช่วงถามแรงตอบแรงพี่นาฏที่อำเภอหลังสวนเกษตรกรรุ่นใหม่ค้นหาข้อมูลจากเฟซบุ๊กถามทำไมจึงกล้าใช้ผลงานสารทาร่า
เห็นเลยไหมครั้งแรก
ก็บล็อกแผลไว้นะเห
ครับ
มือนแผลมันวงไว้อย่างเนี้ยเหมือนฉีดพอเช้ามาดูมันจะเป็นฝ้าสีขาวขึ้นมา
อือฮึ อ๋อนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นเบื้องต้น
ครับ ใช่ครับ
นั่นคือการขับเชื้อออก
ใช่
นะครับ
และในแผลที่ผมผ่าอย่างเนี้ย
ครับ
พอใช้ครั้งที่สองผมมาผ่าดูมันก็ไม่ลามเนี่ยขึ้นบนอย่างนี้ก็ไม่ลามแล้ว
คือถ้าตามประสบการณ์น้องหน้าแทงเสียละแทงตายละ
ครับ ปลูกไหมครับโค่น
ปลูกใหม่
ถ้าเป็นรอบอย่างนี้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ชาวสวนทุเรียนกำลังหลงรักทาร่าสารอินทรีย์ที่ใช้ช่วยป้องกันและยับยั้งเชื้อราและหญิงสูงวัยที่ชื่อสุวรีจันกระจ่างครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน